สวัสดีครับผม BB FORD นะครับวันนี้ก็เลิกงามยามดีนะครับวันที่เก้านะครับวันนี้ก็ลูกค้ามารับรถนะครับ บอกตรงเป็นวันที่ดีวันมงคล ออกรถแล้วร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับอ่าเดี๋ยวลูกค้าจะออกเวลาที่เก้าโมงเก้านาทีนะครับแล้ววันที่เก้าด้วยครับอ่ะเดี๋ยวมาสอบถามของพี่นะครับพี่เอ็มนะครับพวกผมนะครับว่ามาออกรถออกรถกับผมบริการเป็นไงบ้างโอเคครับสวัสดีครับพี่เอ็ม
สวัสดีคร
คัรับเนี่ยครับผม
บ นี่ หล่อไหม
อ่า อันนี้มา มาหาผมแล้วออกรถกับผมเนี่ยรู้สึกประทับใจไหมแล้วก็สบายใจไหม
โอ้โหต้องบอกว่าเกินความประทับใจนะเพราะว่าจริงๆไม่ได้คาดหวังว่ามันจะออกมาหล่อขนาดนี้นะ
ครับ
แต่พอมาดูรถนะ เพราะว่าเราคุยกันตลอดด้วยนะเลยแบบว่าออกมาแบบตรงใจมากเหมือนเหมือนรถสั่งตัดนะครับมันมันพอดีกับความต้องการแบบ สุดยอดถือว่าสุดยอดเลยครับ
แล้วไงครับบริการเรื่องไฟแนนซ์บริการการขายเงี้ยเป็นไงครับอย่าอวยกันนะครับพูดตรงๆเลยพูดง่ายๆ
เอาจริงๆนะ ไฟแนนซ์เนี่ยกว่ากว่าที่จะผ่านได้เนี่ยเราต้องคุยเราต้องปรับ หลายรอบมากซึ่งถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยผมอาจจะคิดว่าเขาอาจจะยอมแพ้ไปแล้วอันนี้เออบีช่วยดูว่าต้องปรับยังไงแก้ยังไงทำยังไงถึงจะผ่าน ก็ถือว่าไม่ผิดหวังจริงๆครับ
โอเคครับ แล้วเป็นไงออกมาแล้วครับคันนี้แต่งไง
โอ้โห เรียกว่า ขับไปไหนใครก็มองแล้วกัน
อ่าใช่ครับ
อืม
ผมว่าผมก็ผมก็ชอบนะผมเห็นเห็นแล้วก็ชอบนะได้ครับแล้วเป็นไงลงมงลงแม็กถูกใจไหมพี่
ก็อย่างที่บีบอกแหละครับว่า บีคิดว่าเป็นรถบีคันหนึ่งมันเลยออกมามันสวยไงฮะสวยแบบถูกใจอ่ะ
ใช่ครับ การ การออกรถก็เหมือนกับว่าเราออกรถเราดูแลรถลูกค้าเหมือนรถเราจะได้ออกมาสวยถูกใจลูกค้าไม่ใช่ว่าแต่งทิ้งแต่งขว้างพูดง่ายๆเอางานไม่ดีให้อะไรให้คืออันนี้ผมบอกตัวว่างานพรีเมียมทุกชิ้นนะครับ
ใช่
คือกันชนแล้วว่าไฟมัดแตงหรือว่ายางนะครับผมลงรายละเอียดทุกจุดนะครับผมอ่ามาดูกันด้านในพี่
ใช่ อ่า
อ่ะ ง่ายๆเลย เดี๋ยวพี่ยืนเลยยืนตรงนี้กันเลยเป็นไงครับ
อ่าอ่า
คล้ายไหมครับพี่ของจริงไงเหมือนกันจัดอ่ะ
เห็นไหมครับ
เป็นไง
อยากเอาอะไรใส่บนรถจัดได้หมด
ใช่จัดไปครับผม นี่แล้วก็มาดูครับผมเบาะหนัง
อืม
สไตล์มีฉิบแดงหน่อยนึงหน้าจอ
ดูหรูสปอร์ต
ใช่ครับหน้าจอดู YouTube ได้พอดีพี่เอ็มเขามีลูกไง
เออ
เขาก็เลยจัดหน้าจอ Android ให้ลูกค้าไปเพื่อจะ
อันนี้บีจัดให้หลานโดยเฉพาะเลยครับ
เวลา ใช่จัดให้หลานเหมือนว่าหลานอยากดูหนังดู YouTube ดูการ์ตูนเงี้ยจัดไปครับผม เบาะแคปเราก็แบบพนักพิงให้พูดง่ายๆ อันนี้เลยครับจัดไปให้ลูกค้าเนี่ยครับอันนี้เลยเบาะหนังพูดง่ายๆว่าผมเป็นหนังแท้นะครับผมตัวนี้ครับตรงๆเลยอ่า มาดูด้านหลังกันอีกนิดนะพี่ roll bar เป็นไง ถูกใจนะพี่นะ
Outlander roll bar เหล็ก
เอาเลนเดอร์ ใช่ครับ ไฟท้ายเหมือนกันพี่ นี่ครับ
นี่ก็หล่อหล่อแบบ limited
ถูก เลยกันหรอ อีกนิดนึงพี่ก็อยากได้แบบโลโก้กล้องถอยหลังตัวนี้ ไม่ได้ติดตามอย่างนี้ทั่วไป อยากได้แบบพรีเมียม ก็จัดไปนะพี่เนาะ
พรีเมียม
หล่อๆเลยมีเซ็นเซอร์อีกตัว X พัทไม่มีนะครับ ผมก็แถมให้พี่เอ็มเขา เวลาถอยนี่ก็ช่วยได้เยอะเพื่อป้องกันอันตราย เวลาถอยจะชนปุ๊บมันดังติดติดติดอันนี้ช่วยได้เยอะเหมือนกัน
นี่นี่นี่ทีเด็ดเลย
นี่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  ทีเด็ดเลย
ฝาท้ายผ่อนแรง
โชว์โชว์นิ้วเดียวนะพี่ในใกล้ๆนี่โชว์นิดเดียว
นี่ จะเอาลิ้นโชว์ด้วย
นี่ไง
ใช้ลิ้นยกด้วย
เนี่ย ฝาท้ายผ่อนแรงอันนี้ช่วยได้เยอะจริงเวลาแบบเวลาขนของหรือแฟนพี่เขาขนของเงี้ยก็ช่วยได้เยอะครับ support ได้เยอะฝาท้ายผ่อนแรงอันนี้ โอเคครับพี่เอ็มยังไงผมก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ฝากให้ผมดูแลเคสพี่ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณบีเหมือนกันที่จัดออกมาถูกใจพี่ตรงใจสุดๆ
ใช่ ครับผม
ถ้าคันหน้าออกรับรองต้องออกที่บีแน่นอน
โอเคครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ผม Ford บี บี นะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้าทุกท่านนะครับ
สุดยอด
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ